AR 3D Poster Scan ปัญหาที่เก็บได้จากการสัมภาษณ์สังเกตจากห้องสมุด ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ให้บริการ คือไม่มีใครสนใจกิจกรรมที่บรรณารักษ์จัดขึ้นภายในห้องสมุด ผู้ใช้มีภาพลักษณ์ต่อห้องสมุดแบบเดิมๆ ผู้ให้บริการแค่คนเดียวเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ยาก เพราะไม่มีผู้ใช้บริการหรือผู้ใช้บริการเนี่ยน้อย งบประมาณในการที่ส่วนกลางให้มาเนี่ยห้องสมุดเนี่ยได้น้อยถึงน้อยมาก ในส่วนของการเงินเนี่ยผู้บริหารอาจไม่เห็นความสำคัญของห้องสมุดในส่วนนี้ค่ะ ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้บริการ ส่วนมากเป็นเรื่องของทรัพยากรสารสนเทศ ที่คนไม่ค่อยเข้ามาใช้ เพราะว่ามันไม่น่าสนใจ อาจจะเป็นเพราะระบบที่ใช้เนี่ยค่อนข้างยากสำหรับนักเรียนในโรงเรียน จึงเป็นส่วนมากที่ผู้ใช้เนี่ยจะเป็นอาจารย์เป็นสัดส่วนใหญ่ และในเรื่องของสถานที่ที่มีอย่างจำกัด การจัดวางทรัพยากรสารสนเทศเนี่ยจึงมีข้อจำกัดตามไปด้วยค่ะ
นี่คือบรรยากาศโดยรอบและบรรยากาศการลงพื้นที่ค่ะ เพราะอะไรถึงเลือกแนวคิดนี้ เพราะต้องการเพิ่มจำนวนทรัพยากรสารสนเทศเพื่อการเข้าถึงให้ตอบสนองผู้ใช้ให้ได้มากที่สุด จัดทำทรัพยากรสารสนเทศแบบใหม่ โดยใช้ AR เทคโนโลยี เทคโนโลยี AR นี้จะสามารถทำให้ผู้ใช้เห็นสภาพเสมือนจริงได้โดยรอบ โดยไม่จำเป็นต้องเดินไปที่สถานที่จริง รวมถึงสามารถเข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศได้ในรูปแบบใหม่ แบบ AR 3D ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ผลงานชิ้นนี้มีแรงบันดาลใจมาจากอะไร แรงบันดาลใจได้มาจากการที่ได้แนวคิดของอาจารย์และเพื่อน ระบบออนไลน์และระบบ VR ทำให้เกิดการ merge รวมกันระหว่างทั้งสอง รวมถึงฟังก์ชันต่างๆที่ได้นำเสนอผลงาน กลุ่มของพวกเราอยากจะประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือห้องสมุดที่ถูกมองว่าไม่น่าสนใจและล้าหลังสมัย เจนอย่างพวกเราเลยนำความคิดเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์กับห้องสมุด ซึ่งเป็นในรูปแบบ AR 3D ลบล้างความคิดที่ว่าห้องสมุดนั้นไม่น่าสนใจและมีทรัพยากรน้อยที่ไม่น่าดึงดูด
แหล่งข้อมูลที่เข้าไปสืบค้นเพื่อหาแนวคิดในการสร้างนวัตกรรมชิ้นนี้ อาจารย์ที่ปรึกษาได้ให้แหล่งข้อมูลในเรื่องของการนำ AR 3D มาใช้ในการศึกษาของประเทศไทยในรูปแบบรายวิชาต่างๆ ทำให้เราเข้าสืบค้นจากหน่วยงานที่ใช้เทคโนโลยี AR 3 มิติ และได้ลองจำลองรูปแบบเพื่อนำมาปรับใช้ในห้องสมุดรวมถึงแหล่งข้อมูลจากบุคคลที่เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ทั้งสายไอทีและก่อสร้าง รวมถึงคณะสถาปัตยกรรมที่มีการจำลองภาพ3มิติแบบแปลนก่อสร้างต่างๆครับคุณสมบัติที่ดีและความเหมาะสมต่อผู้ใช้งาน 1. เน้นการใช้งานที่ง่ายและสะดวก เรามองทุกมุมโดยได้จากการสัมภาษณ์ persona ในช่วงวัยที่กระจายตัวทำให้ได้แนวคิดที่จะต้องรองรับผู้ใช้ได้ ทุกวัย ฉะนั้นนวัตกรรมของเราได้คุณสมบัติที่ดีคือการใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากจากคลิปสาธิตจะเห็นได้ว่าการใช้งานนั้นง่ายมาก
ฟังก์ชันเสริมเพื่อเพิ่มความใส่ใจ ฟังก์ชันนอกเหนือจากตัวสามมิติคือซูมเข้าซูมออกในการดูภาพหนังสือจำลองบนโปสเตอร์ เป็น detail เล็กๆที่ผู้ใช้สามารถสัมผัสได้ถึงความใส่ใจของเรา บรรณารักษ์เหนื่อยน้อยลง นวัตกรรมของเราจะทำให้เหมาะสมต่อผู้ใช้ และยังคำนึงถึงบรรณารักษ์ เราจะช่วยในการประชาสัมพันธ์หนังสือใหม่ผ่านโปรแกรม AR 3D Poster ของพวกเรา ด้วยการทำหน้าที่นี้แทนบรรณารักษ์
การปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขหลังจากได้ฟีดแบ็ก คุณสมบัติที่ดีที่แก้ปัญหาได้ดีขึ้น คือช่วยการประชาสัมพันธ์หนังสือใหม่ กิจกรรมภายในห้องสมุดแทนบรรณารักษ์ที่งานล้นมือด้วยรูปแบบเทคโนโลยี AR 3 มิติให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ลิขสิทธิ์ ทำการทำบรรณานิทรรศน์ออนไลน์ในการแนะนำหนังสือแทน เพื่อไม่ให้ห้องสมุดโรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกเกิดผลกระทบเรื่องลิขสิทธิ์ในการที่จะจัดทำแคตตาล็อกหนังสือออนไลน์แบบเฟส 1 ในเฟส 2 เราจะเน้นที่การประชาสัมพันธ์และตัวเทคโนโลยีเสมือนจริงเพื่อดึงดูดความน่าสนใจของห้องสมุดมากยิ่งขึ้น การใช้งานและทฤษฎีแนวคิดของ AR 3D Poster Scan การใช้งานโปสเตอร์แนะนำหนังสือพร้อมสัญลักษณ์ AR Scan VR Scanner Recommend Book เป็นโปสเตอร์หนังสือที่มีสัญลักษณ์ระบบ VR 3D Scanning ให้ผู้ใช้แนะนำหนังสือที่เชิญชวนให้เข้ามาอ่านหรือยืม เป็นหนังสือที่มีในห้องสมุดโรงเรียนเสนารักษ์กรมการแพทย์ทหารบก เมื่อสแกนที่ใดที่หนึ่งบนโปสเตอร์ เมื่อสแกนจะขึ้นรายละเอียดถึงภาพเคลื่อนไหวหรือภาพสามมิติขึ้นมา โดยตัวอย่างนี้เป็นการแสดงภาพของภาพสามมิติครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างโปสเตอร์สำหรับผู้ใช้นะครับ ขั้นที่1นะครับ สแกนตรงจุดที่ต้องการบนโปสเตอร์หนังสือจำลองของห้องสมุดโรงเรียนเสนารักษ์ ขั้นที่2นะครับ จะแสดงภาพสามมิติรวมถึงเรื่องย่อของหนังสือที่มีภาพสามมิติแสดงขึ้นมาในภาพถัดไป ขั้นที่3นะครับ VR Scanner Recommend Book ผลจากในจอมือถือ หลังจากสแกนเมื่อจิ้มไปที่รูปแล้ว จะแสดงภาพสามมิติของเอกลักษณ์ในหนังสือเล่มนั้นออกมา เป็นภาพเสมือนจริงขึ้นมาที่หน้าจอนอกเหนือจากโปสเตอร์ภาพหนังสือครับ ขั้นที่4นะครับ นอกจากภาพจำลองเสมือนจริงของสะพานสามมิตินั้นเด้งขึ้นมา เมื่อจิ้มเข้าไปแล้วจะขึ้นหน้าแนะนำหนังสือและตัวอย่างคำแนะนำของหนังสือ เพื่อให้ผู้ใช้สนใจในการใช้หนังสือและอาจเข้ามาที่ห้องสมุดโรงเรียนเสนารักษ์มากขึ้นครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ หลังจากสแกนทุกคนจะได้เห็นจากช่วงต้นคลิปที่ได้ลองใช้งาน และอันนี้ก็คือโปสเตอร์จำลองรูปแบบอื่นที่พวกเราได้ออกแบบไว้ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโปสเตอร์ที่เราไว้ใช้เน้นในด้านประชาสัมพันธ์ภายนอกสมุดครับ จะเป็นการประชาสัมพันธ์หนังสือใหม่รวมถึงเพจที่ไว้ติดต่อบรรณารักษ์โดยใช้ระบบสแกนสามมิติเหมือนกันครับ